หลักแสน แต่คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยค่าแรงมา 300
สวัสดีค่ะเพื่อนผู้รักประชาธิปไตย
เขาจะเอาไหนกินถ้าเขากักตัว โทษทั้งหมดทั้งมวลต้องโทษมึงไอ้ที่ตู
ที่นี่หน้าเรือนจำค่ะ เดี๋ยวจะ ช่วงนี้เรากำลัง
สังเกตไหมครับ
การปราศัย
ไอ้เรื่องที่ควรทำมึงไม่ทำ วัคซีนเนี่ยคือมึงต้องเร่งนำเข้า
ก็นี้บรรยากาศโดยรอบ
และให้เอกชนเนี่ยบริษัทเขาเนี่ย ให้เขาเข้าร่วมและนำเข้าวัคซีน
ยายเป้า วันนี้ยายเป้าของมาขาย
เพราะวัคซีนอย่างเดียว
ไม่ค่อยได้
ที่จะหยุดเชื้อ
ยายไม่ค่อยสบาย
และทำไมต้องให้คนไทยต้องไปรอความหวังกับวัคซีนยี่ห้อเดียวแอสตราเซเนกา
ฮะ จะเอามาให้พี่เล็ก
คนไทยตั้ง60 กว่าล้านคนพี่โต
ยายโดนฝนใช่ไหมเมื่อเช้า
คนไทยไม่ใช่ฝุ่นใต้ตีนใครใช่ไหม
ตื่นตอนกี่โมง ตี 4
คนไทยคือมนุษย์คือคนมีความคิดความอ่าน
ก็คือ เมื่อคืนยายเป้าปักหลักอยู่ที่
คนไทยไม่ท้า
หน้าศาลอาญา แล้วก็โดนฝนก็คือไม่ได้พักผ่อนเลย ได้นอนไปสัก
ท่านพูดได้ท่านกินเงินเดือนของภาษีประชาชนท่านนั่งเฉยๆพูดเฉยๆ
2-3 ชั่วโมง อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะ
บนเช้าบนเย็นด่านักข่าว
วันนี้จะมีกระเท ย
เช้าด่านักข่าวนักข่าวเย็น
แม่ลูกอ่อนนะคะ
ท่านก็สบายใจก็ท่านมีเงิน
ก็เอาอาหาร เอาน้ำมาช่วยค่ะวันนี้
ถ้าเป็นนายกที่มาจากประชาชน
นี่ค่ะ ข้าว
ท่านต้อง เร่งแก้ไข
อ๋ออันนี้กับ
น้อยลงไม่ใช่
โอ้ ต้มยำตกไก่
เพิ่มขึ้น
ฮะ
น้ำตกไก่
น้ำตกไก่โอ้หม้อเบิ่มเลยค่ะ
ไอ้สิ่งดีๆที่ประเทศอื่นทำกันเนี่ย
เขาจะไปแจกคนไร้บ้านต่อก่อนตรงนู้น
ไอ้วัคซีนที่ฉีดได้ผลเนี่ย
เอาใส่ถุงไปให้คนหน้าศาลฎีกาบ้างดิตอนดึกตอนค่ำๆอาจจะหิวกัน
เขาลุกกับเขา แล้วต้องมารอความหวังกับวัคซีนยี่ห้อเดียวตั้งแต่แรก
สักหน่อยหนึ่งอ่ะ เอาเหรอ โอ้ยอ่ะ เซ็ง
แต่เวลา พวกท่านจะซื้อ
นี่ก็ไม่รู้เลย
รถถังหุ้มเกราะอาวุธปืน
ใครโดนอีกอ่ะ
ท่านซื้อไวมาก
ที่เนี่ยโดนทุกวันเดี๋ยวว่าจะเรียกไอ้นี่ก่อนพี่ก็ไม่ไหวแล้ววะ
แต่ทำไม
600 600อ่ะทำไมมันโดนแถวนี้ล่ะวะ
วัคซีน ถึงดึงเวลามานานขนาดนี้
ไม่งั้นโดนคดีนะเอาแบบนี้ข้อรู้มารวยเราก็โอเคแล้ว
ตามจริงแล้วพี่น้อง
สอนอประชาชื่น
ประเทศเราคนไทยอ่ะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน
ตอนนี้นะคะ
ประเทศอื่นเขาฉีดกันไป
หน้าเรือนจำนะคะเรา
ค่อนประเทศแล้ว แต่เราเหรอครับ
อันเนี้ย พี่จะ
ยังครับพี่น้อง
บอกว่า
ยิ่งคนจนเหรอครับรอไปก่อน
ตอนนี้เราจะโดนเสียค่าปรับทุกวันเลยค่ะ
เขาให้สิทธิ์พวกคุณชั้นสูง
วันละ 600 ค่ะจะมี เรื่องอะไรอ่ะ
ถามว่าโควิดน่ากลัวไหม
แว่นก็ไม่ได้ใส่
โควิด ถ้าผู้นำทำไม่ให้น่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัว
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปเสียค่าปรับ
แต่เรามีผู้นำโง่
ฝ่าฝืนอะไรเนี่ย
ผู้นำควาย ไม่เคยให้คำมั่นสัญญาหรือความเชื่อใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เลยพี่โต
อ่านไม่ออกตัวหนังสืออยู่กิกอยู่กิกอะค่ะ แล้วก็แบบ ถ้าสมมติว่า แอนนี่ดูแลทุกวันมันไม่ไหวอะค่ะก็เลยแบบ
การเป็นนายกเนี่ย
พรุ่งนี้จะตั้ง
ท่านต้องสามารถไปนั่งอยู่ในหัวใจคนไทยไม่ใช่ให้คนไทยด่าเช้าด่าเย็น
จะเอาเบอร์บัญชีมาแปะไว้แล้วก็เอากล่องรับบริจาคเลยค่ะเพราะว่าวันละ 600 600อะค่ะ
ขนาดท่านมาออกมาแถลงการ
ไม่งั้นจะเจ อคดีอะไรต่างๆตามมามากมาย
ท่านยังพูดไม่รู้เรื่องวัคซีนอะไรก็ไม่รู้ชิโนฟาร์ม อะไรประมาณนี้กุกกักกัก เวลาท่านจะแถลง ถ้ามีภาษาปากีส
เสื้อ
อังกฤษท่านควรให้คนที่มีความรู้
นี่ค่ะสีอะไรคะ สีดำ
ความสามารถชัดเจนประชาชนจะได้เข้าใจง่าย
200 ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะคุณพี่
ไม่ใช่ท่านออกมาแล้ว คนไทยจับใจความไม่ได้
ค่ะขอบคุณ
พี่น้องครับ
สีดำเนาะ
7 ปีแล้วอ่ะ กับนายกคนนี้ กับกิริยา
ก็ ถ้าใครจะช่วยเหลือ
และความโง่เขา
เรื่อง
บอกว่า
ค่าใช้จ่ายอะค่ะ
ถ้ามีผู้นำโง่
จะติดต่อ
เราก็อยู่กับที่เพราะผู้นำควายควายมันเดินช้าความคิดช้า
ต่อไปนี้ แอนนี่จะแปะเบอร์ไว้อะค่ะ แปะเบอร์บัญชีไว้คือใช้ไม่เยอะค่ะใช้วันหนึ่งประมาณ
แต
ที่แอนนี่ดูแลอยู่นะ
่ พวกเขาไม่เคยโทษตัวเองเลย
เพราะว่ามันจะมีค่าปรับอย่างเงี้ย 600แล้วก็จะมีจุกจิกอีกประมาณพันวันหนึ่งไม่เกินพันนะคะ
แม้กระทั่ง รัฐมนตรีสาธารณสุขพี่หนู จำได้ไหมครั้งแรกเขาบอกว่าให้
พี่เล็กอันนี้ค่าเสื้อ
ตอนนี้นะฮะ
หนึ่งตัว
ครั้งแรกออกมาแถลงข่าวร้องห่มร้องไห้ ร้องไห้บีบน้ำตา คืออันเนี้ยประชาชนไม่ต้องการประชาชนเราต้องการ คนเก่ง และ เราสามารถที่จะฝากชีวิตไว้กับผู้นำเราได้ถูกไหมครับพี่น้อง ทำไมตัดบ่อย
แบตมันจะหมดหรือเปล่าเอาตัวนี้ครับ ฮัลโหล test ขอโทษที แบตมันใกล้จะหมดครับ
โล เอาใหม่
ฮัลโหล test
กี้ไม่อาจจะฐานใกล้หมดนะครับ และอีกอย่างพี่น้องครับ
ตอนนี้นะคะถ้าใครที่
ถ้ารัฐบาลเนี่ยมันเล็งเห็นความสำคัญเนี่ยเขาต้องเตรียมพร้อม
ท่านลูก กองเชียร์ที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้าใครแบบ
อย่างเช่นเลยนะครับโรงพยาบาลสนาม
อยากจะมาร่วมสนับสนุนเนี่ยได้นะคะ
คือโควิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็ อันนี้
นี่มาปีใหม่แล้วไม่มีความพร้อมอะไรเลยพี่น้อง
ฝากให้พี่
ขนาดโรงพยาบาลสนามมึงยังไม่มีความพร้เลย
ซองมันมีเบอร์เอ็มอันนี้ใหม่ นะคะ ซองมันหนูเอาออกไปหายไปไหนไม่รู้
คือทำไมวะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคือสิ่งดีๆที่เขาทำกันน่ะทำไมไม่ทำตามเขา
คือบรรยากาศค่ะ ก็มีคน
ประเทศเราเงินก็มีภาษีมึงก็เก็บไป
มา
ทุกอย่าง
เข้ามาถามว่า
ที่สำคัญเงินกู้มึงก็กู้มาแบบ
สถานการณ์ที่มันโควิดระบาดอย่างเงี้ย
มหาศาล แล้วทำไมถึงไม่ทำให้ดี
ทำไมยังเคลื่อนไหวอยู่
คือประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นคน
แล้วก็บอกว่า ยิ่งโควิดระบาดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทาส
เรายิ่งจะต้องออกมาค่ะ
คนจนคนไทยก็มีหัวใจใช่ไม่ใช่พี่น้อง
คือระหว่างโควิดอะค่ะ กับ ความอายุติธรรมเนี่ยพี่ว่าความอายุติธรรมเนี่ยมันน่ากลัวกว่าโควิดนะเพราะฉะนั้นอะเหตุผลที่เรามาออกมาต่อสู้กันไม่หยุดเนี่ย
ถ้า รัฐบาล มีความพร้อม และมีผู้นำจริง
ทุกวันทุกวันเนี่ยก็เพื่อส่งเสียงให้เพื่อนของเราที่อยู่ข้างในอะค่ะ
คนไทยจะไม่ลำบากขนาดนี้
เพราะว่า
ขนาดแค่โรงพยาบาลสนามมึงยัง
จะ 40 วันแล้วนะที่เพนกวินเนี่ย
สามารถพร้อมเลย
เขาอดอาหาร
ควาย
จะเรียกว่านานที่สุดในโลกก็ว่าได้ในการประท้วงอดอาหาร
พี่น้องสังเกตไหมฮะ
ไล่เผด็จการ
เมื่อคนไหนนะถ้าพี่ตู่เนี่ยออกมาแถลงการอะไรเนี่ย
ก็ถ้า เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ
เวลาเขาไลฟ์สด
ถ้าใครที่ร่วมสนับสนุน
มีแต่คนดูนะ
พวกเราเนี่ยอุดมการณ์ล้วนๆเลยค่ะอย่างหนูเนี่ยอย่างแอนนี่เนี่ยออกมาต่อสู้ตลอด
เหี้ย ควาย อันนี้คือเรื่องจริงผมไม่ด่านะ ผมเอาแต่ความจริงนะ
ไม่เคยขอ
ผมเข้ามองท่าน FC ท่านตู่นะ
รบกวน หรือว่า เรียกร้องการช่วยเหลือ
ไม่เชื่อท่านตู่นะไปดูไลฟ์ท่านได้เลยนะ
ใดๆจากเพื่อนเลยแต่ว่าอันนี้มันเกินกำลังนะคะก็เลยอยากจะส่งเสียงไปสำหรับคนที่
เมื่อท่านออกมาพูด แถลงการถึงว่า ประชาชนเนี่ย ท่านลองย้อนดูเลยแต่ละคอมเมนต์เนี่ย
มีกำลังที่จะช่วยนะคะ
ไอ้เหี้ยตู่เมื่อไหร่มึงจะออก
แล้วก็ถ้าจะให้มาไล่เรียนในนี้คือแบบ
เมื่อไหร่มึงจะตายมีแต่คนอวยพรท่านทั้งนั้นเลยพี่ตู่
แต่ละคนที่เขาออกมาสู้ค่ะมันอยู่ในอีหลอบเดียวกันหมดเลยคือแบบ
ขนาดนี้ท่านก็ยังหน้ามึนหน้าด้านไม่ออก
มีแต่ใจ คนนี้พี่หอมใหญ่
เนี่ยเห็นไหม
พี่หอมใหญ่เนี่ยกับพี่เมธีเนี่ยค่ะเป็นคนไปเสียค่าปรับวันนี้นะ
ขนาดคนไทยมาไล่ทุกวันคนไทยก็ยังอดทนกับท่านขนาดนี้เพราะอะไร
วันก่อนนู้นพี่เชนเป็นคนไปเสียค่ะ
เพราะท่านเกินคำว่าจะ
ก็เขาบอกว่า
ใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ
ถ้าเราจะมาสู้ต่อนี้ตรงนี้ได้ทุกวันก็ต้องไปเสียค่าปรับอย่างเงี้ยวันละ600 600
แล้วเราจะเอาชีวิตเราเนี่ย ไปพึ่งพากับนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาได้อย่างไร
ค่าน้ำตำรวจมั้ง นี่เรามี
ประยุทธ์ และ
อาชีวะมาช่วยด้วย
อยากจะฝากบอกถึงผู้มีอำนาจ ท่านครับ นักโทษทางการเมืองที่ท่านจับอยู่ขณะนี้
พระนางเทวีเจ้า
ทุกคน คือเขา ออกมาแค่พูดใช่ไม่ใช่ เขาไม่ได้ไปด่าพ่อท่านให้ถึงตาย เขาแค่พูดความจริง
เล้งชง
พูดในสิ่งที่
เล้งชงแย่แล้ว
มันเป็นจริงเขาไม่ใช่เอาเรื่องโกหกมาพูดมาหลอกคนไทย
ก็อันนี้พี่จะไลฟ์สั้นๆให้นะคะ
แต่เขาออกมาแสดงออก เสรีภาพ และสิ่งที่พูดผมถามทุกคนนะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะใครมาได้ก็มาใครช่วยเหลือทางด้านไหนได้ก็วยใครอยากกักตัวก็กักตัวอยู่ที่บ้านได้แต่เรา
ของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย สิ่งที่ เขาพูดเหล่านั้น ที่อยู่ในเรือนจำ
ต่อสู้ในโลกโซเชียลได้ค่ะ
ที่เขาพูดมาทั้งหมดถ้าไม่เป็นความจริงประยุทธ์กล้ามาบอกไหมว่า
เชื่อว่าทุกคนน่ะ ยุคนี้ ทุกคนต้องมีโทรศัพท์อยู่แล้ว
คนเหล่านั้นตอแหล
ทุกคนต้องเล่น
กล้าไหม
อินสตาแกรมเล่น Facebook เล่นไลน์
ที่มึงไม่กล้าเพราะมันเป็นความจริงใช่ไหมพี่โต และอีกอย่างหนึ่งขยันจริงๆยัดเยียดเข้าหา
600ตายแล้วเพิ่มเป็น 6 ตายแล้วตายแล้ว
แค่เราออกมาพูดเนี่ย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ยังโดนคดี และผม ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะพูดวันเนี้ย
ก็สู้ไปด้วยกันนะคะ
แล้วผมจะถูกดำเนินคดี ก็แค่พูด
ที่หน้าเรือนจำเนี่ยค่ะ เรา
สาวผมมาชุมนุมุ
ไม่เคยหย ดสู้เลยนะ
ปิดถนน
ยกเว้นแต่ว่าวันไหนถ้าเขามีชุมนุมใหญ่เราก็จะไปแจมกับเขาแต่ถ้าไม่มีอะไร
สร้างความเดือดร้อนเนี่ยกูผิดตรงไหนวะ รถวิ่งกันอย่าง สะดวกสบายเราก็อยู่ในที่ของเราไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ไม่มีภารกิจที่อื่นอ่ะ เราก็ปักหลักอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่นี่จากมวลชนจากตอนแรกมีแค่ 6 คนน่ะตอนนี้ก็
แต่พวกมึงอะ ไปเที่ยวอาโคจร
60 70 คนบางวันก็50คนจะประมาณอย่างเงี้ย
ไปดิ้งน้องๆจุฬาแล้วเป็นไงเล่า
ทุกวันเลยค่ะ ก็อยากจะให้ส่งต่อข้อมูลข่าวสารนะคะ
โควิดมารอบสามเนี่ย
ถ้าอยากให้มีการขับเคลื่อน
มีหมาตัวไหนออกมาขอโทษบ้าง
คือจริงๆแล้วพี่เนี่ย อยากจะให้มีการขับเคลื่อนอยากจะให้มีการเคลื่อนไหว
มีหมาตัวไหนออกมาเสียสละว่า
ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะ
จะช่วยประชาชนบ้างไม่มี
ให้ทั่วประเทศเลยค่ะคือตอนนี้เพนกวินอ่ะอดอาหารเป็นวันที่
มีแต่ประชาชนตาดำๆต้องช่วยเหลือตัวเอง
39 แล้วค่ะ ฝนก็กำลังจะมานะ
แล้ว วันจันทร์นี้เขาจะเริ่มล็อกดาวน์ พวกท่านอยู่ได้ พวกท่านมีเงินเดือน ตำรวจมีเงินเดือนทหารมีเงินเดือน ข้าราชการทุกกระทรวง
ก็ถ้าไงไลฟ์สดให้ดูสั้นๆนะคะ
มึงมีเงินเดือนมึงอยู่ได้ ใช่ไหมพี่ตำรวจ
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามไลฟ์สดยาวๆค่ะ
แต่คนไทยส่วนมากอ่ะ
ก็จะมี
เขาจน
ของพี่อเล็กคอกล่มพึกแล้วก็ของพี่ธานีค่ะ
เขาต้องหาเช้ากินค่ำ คนจนน่ะแค่ข้าวสารกรอกหม้อยังไม่มีเลย
แล้วก็มีกระเทยแม่ลูกอ่อนไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ถ้าคนจนไม่มีจริงๆมันคือไม่มี
ก็ อัปเดตข่าวสารให้ดูสำหรับวันนี้แล้วก็พอจบกิจกรรมที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่เชนต่อหน้าศาล
นี่แหละความเจ็บปวด แต่พวกท่านน่ะนิ่งเฉย
อาญารัชดาค่ะ ก็
ท่านบอกทำเพื่อคนไทย
สั้นๆแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทำเพื่อชาติไหนเล่าเพื่อ